ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงอังคารสัปดาห์ที่ 4 ของเทศกาลมหาพรต บทอ่านมาจากหนังสือประกาศกเอเสเคียล ซึ่งเป็นประกาศกใหญ่นะครับ เราก็จะเห็นเนื้อหาใจความที่ เราจะนำไป คิดปฏิบัติ ชายผู้นั้นก็หายเป็นปกติ ยกแคร่ที่นอนและเริ่มเดินไป แล้วเขาก็บอกกับชาวยิวว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้รักษาเขาให้หายป่วย ชาวยิวเริ่มเบียดเบียนพระเยซูเจ้าเพราะพระองค์ทรงกระทำการนี้ในวันสัปบาโต พี่น้องฟังแล้วมัน ทะแม่งทะแม่ง แทนที่ จะเห็นคน หายป่วย และมีความชื่นชมยินดีกับเขาแบบนักบุญเปาโลบอก เวลาที่เรารักคนอื่นเนี่ยเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รู้สึกด้วย เวลาเขาทุกข์ร้อนเขาร้องไห้เราก็ร้องไห้ด้วยเวลาที่เขามีความยินดีเราน่าจะยินดี แต่พวกนี้ พวกฟาริสีเนี่ย เป็นพวกที่ มองโลกในแง่ร้าย และหมายที่จะ ทำให้ พระเยซูเจ้าตายให้เร็วที่สุด พี่น้องครับ ถ้าพวกเรา ท้อแท้ใจ เพราะมีคนที่ ด่าว่าต่างๆนานาหรือว่า หาว่าเราเนี่ยงมงาย บางทีก็ ไปประชุม BEC กลับมาบอกไม่ได้เห็นมีอะไรเกิดขึ้นไปวัดไปวามาก็เอาละประชด หารู้ไหมว่าเรากำลังมีความสุขที่ได้พบพระเยซูเจ้า ที่เขาไม่มีวันที่จะได้เลยเนี่ย แล้ว เราแทนที่จะให้ความร่วมมือ เพื่อจะให้เกิดอัศจรรย์ขึ้นมา กลับ มีการทำลาย เพื่อไม่ให้คนมีความสุขได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องพิจารณาตนเองให้มากที่สุด ทุกวันนี้ สังคมในโลก กำลัง ทนทรมานกับวัยรุ่น ไม่ได้บอกว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ทำลาย แต่เป็นวัยรุ่นที่ ถูก สังคมทุกวันนี้ป้อนสิ่งต่างๆให้เขา และเขาก็หลงไปกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราในฐานะที่ เป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ เกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราควรจะทำอย่างไร บางทีในสังคมของเราทำคนเดียวไม่ได้เราต้องร่วมมือกัน เมื่อเร็วๆนี้พ่อก็ได้ทราบมาว่า ทางยุโรปตอนนี้ หลังจากที่ ทนทรมานมานานในชีวิต ของความ เป็นแม่ ที่เห็นวัยรุ่นหลายหลายคน จะในครอบครัวตนเองครอบครัวคนอื่นเนี่ย มันทำให้ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ รวบรวมความกล้าแล้วก็เริ่มที่จะ ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกตอนแรกก็เริ่มสวดภาวนา ว่าฉันจะต้องเปลี่ยน เยาวชนยุคนี้ให้เป็นเยาวชนของ พระเป็นเจ้าให้เขาได้ตระหนักถึงบทบาทที่เขาควรมีในสังคมในครอบครัว ก็เลย หลังจากที่สวดมอบเยาวชนคือลูกของตัวเองและลูกของคนอื่นทั่วโลกเนี่ยให้แก่พระเป็นเจ้าไว้ใจในพระองค์ 100% นั้นเนี่ย เขาก็มีความสุข แล้วก็ ไป แนะนำคนอื่น ให้มา ร่วมสวดภาวนาด้วยถวายทุกอย่าง แด่พระเยซูเจ้า โดยที่วิธีการของเขาไม่ได้ยากอะไรเลยพี่น้อง รวมกลุ่มเหมือนกับ BEC ของเราเนี่ย มาสวดภาวนา โดยแต่ละคนนั้น มาพร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่ง ในกระดาษแผ่นนั้น มีชื่อของลูก ของตนเองที่กำลังมีปัญหา แล้วก็ ข้อแม้อีกข้อหนึ่งก็คือ ห้าม มา แนะนำที่จะวิธีแก้ปัญหาเพียงแต่บอกว่ามีปัญหาก็แล้วกัน แล้วก็มีชื่อของเด็กที่มีปัญหาเนี่ย ก็เวลาสวดก็บอกว่า ข้าแต่พระองค์ลูกไม่สามารถ แก้ปัญหาได้ แต่พระองค์ทำได้ เราจึงมอบ แด่พระองค์ ให้ช่วยแก้ปัญหา 100% เชื่อว่าพระองค์สามารถ ที่จะ เปิดประตูให้พวกเรา ดังนั้น เมื่อทุกคนมาสวดด้วยกันก็เริ่มขยายวงออกไปจากหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านหนึ่งตอนนี้มีเป็นหมื่นๆหมู่บ้านและพี่น้องที่แม่ ในครอบครัวที่มีปัญหาทั้งหลายนั่นน่ะมาสวดภาวนาด้วยกัน พร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีชื่อของลูก แล้วก็พร้อมที่จะสวดด้วยกันเมื่อสวดเสร็จเรียบร้อย ก็มอบ กระดาษแผ่นนี้ไว้ กับ ไม้กางเขน และหลังจากนั้นก็มีการ เผา กระดาษแผ่นนั้นไป ที่เขาทำอย่างนี้ดูแล้วมันเหมือนกับเป็นเรื่องเล็กเหลือเกินพี่น้องเป็นเรื่องที่น่าขำ แต่เขาได้พลังมาแล้ว และรู้สึกว่าลูกๆของเขา ก็เริ่มมีการเปลี่ยนบทบาทไปเยอะเยาวชนก็เปลี่ยนไปเยอะทุกๆครอบครัวที่มาก็รู้สึกว่าได้รับพระพรของพระบิดาเจ้าทั่วหน้า พวกเราถ้าทำได้ก็ถ้าเราจะทำก็ทำได้ครับเพียงแต่ ทุกคนก็มารวมกันที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็พร้อมกับปัญหาของลูก แล้วก็มอบแก่พระเยซูเจ้า เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่า เมื่อไว้ใจในพระเป็นเจ้าแล้วเนี่ย พระองค์ก็ บอกว่าพระองค์ก็รักเราพระองค์รักลูกหลานของเรา พระองค์สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ พวกเรามนุษย์เปลี่ยนไม่ได้ และเชื่อว่า พระองค์ต้องการให้เรากลับมาหาพระองค์ และเชื่อว่า พระองค์สามารถที่จะนำความหวังมาให้แก่โลกที่กำลังทนทรมานอยู่ ดังนั้น พี่น้องครับ ถ้า องค์พระเยซูเจ้าทำมหัศจรรย์เมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว ปัจจุบันนี้ พระองค์ก็ยังทำอัศจรรย์ผ่านทางลูกๆของพระองค์ที่รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวและภาวนาเพื่อเยาวชนของเราที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ พวกเราทำได้ไม่ใช่หรือครับ แต่เขาก็บอกไม่เกิดอัศจรรย์มากมายเหลือเกิน เด็กๆก็เริ่มมีความเชื่อ เด็กหนุ่มสาวหลายคนก็กลับมาแต่งงานทำพิธีศีลเปล่าเรียบร้อย และหนีห่างจากยาเสพติด คนที่ หนีจากวัดจากวาไปแล้วก็กลับมาหาพระองค์อีกนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เขาทำมาแล้วและกำลังทำ แล้วก็ได้ผลดีก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ในสังคมปัจจุบันนี้ที่ไม่น่าไว้วางใจเลยเนี่ยเราจะทำด้วยกันได้ไหม มาสวดด้วยกัน เอากระดาษเขียนชื่อลูกของตัวเองมาแล้วก็หลังจากสวดก็เสียบไว้ใต้ไม้กางเขนให้พระเยซูเจ้าได้ช่วยบรรเทาช่วยรักษาช่วยดึงกลับมาหรือว่าช่วยทำให้ถูกต้อง ก็จะเป็นสิ่งที่ดีขอพระเป็นเจ้า อวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์